โอ้โหโห มาแจกความสดใสให้หัวใจสดชื่นกันบ้างนะ วันนี้พามาออกกองถ่ายซีรีส์สัตย์เสือ เห็นในเรื่องทั้งบู๊เดือดทั้งดราม่า แต่เวลาเห็นกล้องเบื้องหลังปรากฏตัวเมื่อไหร่ สาวว่านพิรัลพัชรก็พร้อมที่จะส่งรอยยิ้มหวานๆให้ทีมงานหลังกล้องตลอดตลอด สดใสกว่านี้มีอีกไหมจ๊ะเนี่ยสาวว่าน
วันนี้จริงๆที่แต่งตัวแบบสวยคือเพื่อสัมภาษณ์โดยเฉพาะเลยค่ะเพราะปกติหยกในเรื่องนี้คือจะแบบไม่มีอะไรแบบอย่างนี้เลยต้มหูสักนิดก็ไม่ได้ใส่เลยหยกในเรื่องอ่ะ
แบบไหนที่เราชอบมากกว่ากัน
ก็ต้องแบบนี้สิ
อ่ะแบบนี้เลย
ใช่แต่ว่าอันอันนี้คือเขาจัดมาเพื่อให้สำหรับสัมภาษณ์ค่ะแต่ว่าก็ถ้าปกติเข้าฉากจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อากาศร้อนจริงๆคือเอ่ออันนี้พูดยากแฮะคือถ้าสมมติออกมาทำงานเงี้ยหนูก็จะเป็นแบบอย่างนี้อยู่แล้วจริงๆคืออาจจะบอกได้เลยว่าไม่ว่า
หนูจะฟิตเนสจะนอนจะมีความสุข happy
สุขอะไรเงี้ยก็คือหน้าหน้านี้หน้าเดียว
ก็คือหน้าหน้านี้หน้าเดียว
ตัวจริงทั้งสวย ทั้งสดใสสมวัยขนาดนี้ ช่างแตกต่างจากบทหยกที่สาวว่านได้รับจริงๆ เห็นมุมนี้ของว่านแล้วก็ต้องติดตามให้กำลังใจในซีรีส์สัตย์เสือ ทางแอปพลิเคชัน Monomax และติดตาม MONOSHOWกองได้ทาง Mono Original เท่านั้นนะ
แค่นายสั่งให้ทำมึงไม่ต้องเถียงมึงต้องทำฆ่าคนไม่กี่คนไม่ใช่หน้าที่ที่มึงต้องจำปืนของมึงที่มันอยู่ในกระเป๋าแล้วฆ่ามันซะกูได้ถามแค่กับตัวเองทำไมต้องฆ่ามันวะ